การนำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัล IQA Award ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนวัดบางกระทุ่ม ปัจจุบันมีนักเรียน 134 คน ข้าราชการครูและบุคลากร 13 คน บริหารงานโดยนางสาวปณพร เดชขจร องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ตัวชี้วัด และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพที่สอดคล้องกับหน่วยงานต้นสังกัด และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยการนำผลประเมินคุณภาพภายในและภายนอก ข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และใช้การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ในการจัดการศึกษาในระยะ 4 ปี และกำหนดเป้าหมายรายปีตาม 3 มาตรฐาน มุ่งเน้นการอ่านและการเขียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบบางกระทุ่มโมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ของโรงเรียนรอบด้าน ส่งผลให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และรับรางวัลระดับชาติรองชนะเลิศเหรียญทอง โอเบกอวอร์ด สถานศึกษายอดเยี่ยมด้านการบริหารจัดการปี 2563 มีการบริหารงาน 4 ฝ่าย ด้วยกลยุทธ์ มีการวิเคราะห์ตัวบ่งชี้เพื่อนำไปสู่ตัวโครงการ กิจกรรม จัดทำปฏิทิน มีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการนำกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ PLC มาใช้เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ไปที่ผู้เรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 PLC นโยบายด้านฝึกฝนความพร้อมปฐมวัย ระดับเขตพื้นที่ปี 2562 ใช้นวัตกรรมบางกระทุ่มโมเดลในการแก้ปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียน โดยมีชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาจนได้รับรางวัลระดับภาค เหรียญเงิน องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนมีการจัดประชุมคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน เพื่อประเมินตนเองตามมาตรฐานโดยผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก โรงเรียนใช้เครื่องมือที่มีคุณภาพหลากหลาย เช่น แบบนิเทศการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำระบบสารสนเทศ ในการจัดเก็บข้อมูลผลการดำเนินการ ผ่านระบบเครือข่าย แพลตฟอร์มต่างๆ ได้แก่ DMC EMIS ระบบโรงเรียนประชารัฐ Connect ED เว็บไซต์ SchoolMIS EGP เป็นต้น จัดทำรายงานประเมินตนเอง รายงานต่อต้นสังกัด และจัดทำ Best Practice IQA Award ได้รับรางวัลระดับดีเด่น ปี 2565 องค์ประกอบที่ 4 การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน มีความสามารถในการอ่านการเขียนการสื่อสาร และการคิดคำนวณตามเกณฑ์ ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลผล RT O-NET มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา ส่งผลให้โรงเรียนได้ผ่านการประเมินรอบ 3 บ้านวิทยาศาสตร์ และนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง แข่งขันโครงงานสตรีม นักเรียนสามารถสร้างนวัตกรรมเกี่ยวกับสเต็ม ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลมีนวัตกรรมการเรียนการสอน ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อการพัฒนาตนเอง และสังคมในด้านการเรียนรู้ การสื่อสาร การทำงาน อย่างสร้างสรรค์และมีคุณธรรม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพที่หลากหลาย คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม เคารพในกฎกติกา มีค่านิยมและจิตสำนึกที่ดี ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว ผู้เรียนแต่งกายผ้าไทยทุกวันอังคาร และร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาไทย ผู้เรียนยอมรับและอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างระหว่างบุคคลในด้าน เพศ วัย เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม และประเพณี ผู้เรียนมีการรักษาสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์และสังคม และแสดงออกอย่างเหมาะสมในแต่ละช่วงวัย เช่น การเต้นแอโรบิก เล่นกีฬา เป็นต้น ระบบประกันคุณภาพภายในมีประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านกระบวนการบริหาร และการจัดการอย่างเป็นรูปธรรม ในระยะ 3 ปี ที่สะท้อนการพัฒนาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษากำหนดเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจ โรงเรียนวัดบางกระทุ่ม มีระบบการบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ทั้งในส่วนของการวางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมีแผนพัฒนาคุณภาพระยะยาว 4 ปี ติดตามตรวจสอบ ปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย สนับสนุนพัฒนาครูบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนางานและการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และปลอดภัย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ปี 2564 จัดระบบการบริการ เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพของสถานศึกษา ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ด้วยตนเองจากสื่อที่หลากหลาย มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ครูผู้สอนมีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยเน้นการปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ให้เด็กรักครู ครูรักเด็ก เด็กรักที่จะเรียน สามารถเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข และจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลนิเทศภายใน ปี 2564 มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรแกนนำ มีภาวะผู้นำทางวิชาการ ส่งผลให้ได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ด ด้านวิชาการรองชนะเลิศเหรียญทอง ระดับภาคเหนือ สถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และบุคลากรสถานศึกษาเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ร่วมกันพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง และส่งผลให้คุณครูได้รับรางวัล Best Practice ที่หลากหลาย การบริหารจัดการคุณภาพเกิดขึ้นทั้งในระดับสถานศึกษา ระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ระดับห้องเรียน และระดับรายบุคคล สะท้อนถึงความตระหนักในคุณค่า และเกิดวัฒนธรรมคุณภาพในตัวบุคคล และองค์กรในภาพรวม ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ โรงเรียนวัดบางกระทุ่ม มีการจัดโครงการสร้างการบริหารงานอย่างชัดเจนเป็นปัจจุบัน โรงเรียนนำสารสนเทศไปใช้ในการตัดสินใจ ในการดำเนินการต่างๆ มีความละเอียดครบถ้วนถูกต้อง ตรงตามความต้องการและทันสมัย จึงช่วยให้การวางแผนการบริหารจัดการและการตัดสินใจ ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนดำเนินการตามแผนพัฒนาและประกันคุณภาพภายใน และจัดทำโครงการเพื่อแก้ปัญหาและปรับปรุงสถานศึกษา และประเมินการปฏิบัติงาน จนทำให้ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4